ใช่ค่ะก็เดือนหน้านะคะจะไปเรียนต่อแล้วใช่ค่ะเร็วมาก เร็วแบบเร็วเลยอะ <laughs> ไปเรียนภาษาไทยมันน่าจะเป็นแบบผู้ประกอบการค่ะเหมือนทำเป็นแบบนักธุรกิจอะไรอย่างนี้จริงๆไม่ได้วางอะไรไว้เลยค่ะเพิ่งตัดสินใจเมื่อเดือนมีนาแล้วก็สอบเมษาแล้วก็ติดปุ๊บแล้วเราก็ตัดสินใจ confirm แล้วก็ไปเลยก็คิดว่าตอนนี้เราก็ทำธุรกิจหลายอย่างก็รู้สึกว่าอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมว่าแบบเรามีอะไรที่ต้องเอามาใช้เพื่อการทำธุรกิจในอนาคตอีกหรือเปล่าค่ะก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยไปที่อังกฤษค่ะเป็น Londoner <laughs> มีกังวลแค่แบบการใช้ชีวิตว่าถ้าเราไปใช้ชีวิตแล้วเราแบบเราจะอยู่ยังไงเพราะเป็นคนชอบอาหารไทยมากๆก็รู้สึกว่าอาจจะต้องฝึก skill การทำอาหารล่วงหน้าไว้เพื่อแบบไปทำเองค่ะคิดว่าน่าจะได้เรียนรู้แบบวิธีการทำ marketing มากเพิ่มขึ้นแล้วก็ วิธีการทำแบบ branding ว่าเราจะทำอะไรเพื่อให้เป็นจุดขายของแบบสินค้าของเราค่ะแล้วก็มีทำตูเช่เป็นครีมกันแดดมีสเลิฟที่เป็นน้ำหอมนะคะแล้วก็มีร้านยวนนะคะที่เป็นอาหารเวียดนามค่ะไปเรียนปีเดียวค่ะแต่ว่าถ้ามีงานก็กลับมาได้เรื่อยๆเราจะเป็นเราจะเป็นนกที่แบบอยู่ทั้งไทยและอังกฤษ